ต้นตั้งแต่ Seoul Fashion Week ครับ
อืม
คือของปีนั้นอาจจะเป็น Seoul Fashion Week ก่อนคือปี สองพันสิบแปด เนาะพี่ไปเดิน Seoul Fashion Week เพราะอยากแบบพี่ชอบแฟชั่นด้วย พอไปปุ๊บ เหมือนมีคนเห็นจากไลจาก Seoul Fashion Week เนี่ย
อืม
ให้ไปรายการแบบ I Can See Your Voice Original ของที่เกาหลีเลยซีซั่นหกก็อยากลองดูอะมันมันจะอะไรยังไง อยากรู้ว่าวัฒนธรรมเป็นยังไง ไปปุ๊บ ถ่ายทำเสร็จแล้วโปรดิวเซอร์ของรายการ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละเขาอะมาพอดีอยู่ในตรงนั้นพอดีเลย ทาง Mnet เขาก็ถามว่าพีคอะสนใจจะมาไหม ให้ส่งคลิปออดิชั่นมานะ
อืม
พีคส่งไปเป็นร้อยคลิปอะฮะ
โอ้
ตั้งแต่ทำกับข้าวเอง พูดคุยเป็นภาษาอังกฤษ พูดคุยเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งตอนนั้นพูดได้แค่안녕하세요พีค입니다แค่นี้เลย จนจนกระทั่งสุดท้ายเราต้องบินไปเจอเขาอะไรเงี้ยฮะแล้วสุดท้ายเราไม่ไม่ไม่รู้เลยเขาก็เงียบหายไปเลยประมาณแบบเกือบครึ่งเดือนได้ แล้วเหมือนเนี่ยเรานั่งกันอยู่วันเนี้ยฮะมี message ผ่านมาผู้จัดการพีคตั๋วเครื่องบินพร้อมแล้วนะ ทุกอย่างพร้อมให้อยู่บินวันนี้เลย
อืม
ตอนเที่ยงคืน
บินวันนี้เที่ยงคืนเลย
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นพี่อยู่งานบอลช่องสามเนาะกำลังจะเตะบอลจนแบบมองหน้ากันแล้วแบบเฮ้ยคือแบบพี่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วคือพี่ต้องไปใช่ไหม สรุปสุดท้ายก็คือวันนั้นเก็บกระเป๋าแล้วก็แบบให้ให้คนที่บ้านนะฮะเอากระเป๋ามาที่สนามบินแล้วก็ไปเลย บินไปเลย นั่นแหละครับ
โห
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ยังไม่ได้เตรียมเรื่องเพลง
อืม
ก็รู้แหละก็มีซ้อมมาบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้เตรียมมาเพื่อออดิชั่นไม่ได้เตรียมมาเพื่อแบบออกรายการเนาะ
อืม
ก็เลยเป็นกลายเป็น Love Shot ที่อ่ะเท่าที่ทำได้อะประมาณนั้นครับ
อืม